สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM 95.5 เสนอข่าวท้องถิ่น
นายเอกรัฐหลีเส็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลกล่าวว่า ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่จังหวัดกระบี่เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา จังหวัดสตูลเสนอ 3 โครงการสำคัญ คือโครงการที่มีความจำเป็นเร่งด่วน สอดคล้องกับปัญหาความต้องการของพื้นที่ และมีความพร้อมในการดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 1 ปีจำนวน 1 โครงการ และข้อเสนอการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน รวม 2 โครงการ โดยจังหวัดสตูลได้รับเลือก โครงการที่มีความจำเป็นเร่งด่วน และมีความพร้อมในการดำเนินการแล้วเสร็จภายใน 1 ปี คือโครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อมเกาะหลีเป๊ะ รองรับการท่องเที่ยวนานาชาติจังหวัดสตูล งบประมาณ 83 ล้านบาท แบ่งเป็นการดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวและผู้ประสบภัยทางทะเล 2 ชั้น จำนวน 1 หลัง วงเงิน 28 ล้านบาท และการจัดหาครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ครุภัณฑ์สำนักงาน และครุภัณฑ์อื่นๆ จำนวน 122 รายการ วงเงิน 55 ล้านบาท ซึ่งคาดว่ารัฐบาลจะจัดสรรเงินงบกลางประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ให้กับจังหวัดสตูลในเร็วๆนี้ สำหรับประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการข้างต้น เนื่องจากเกาะหลีเป๊ะมีชาวเลซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ รวมถึงผู้ประกอบการที่อาศัยอยู่ประมาณ 1,400 คน และนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยที่เดินทางไปยังเกาะหลีเป๊ะในแต่ละปี เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ทั้งคนไทยและผู้คนจากทั่วโลกต่างให้ความสนใจ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นและได้เสนอโครงการดังกล่าว เพื่อรองรับกรณีเกิดเหตุทางทะเล ทางน้ำ ทางการท่องเที่ยว หรือโรคภัยที่ชาวเลเป็นอยู่ในปัจจุบัน รวมถึงนักท่องเที่ยวที่อาจเกิดภาวะโรคหัวใจเฉียบพลัน หรืออื่นๆ อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้น รองรับการท่องเที่ยวระดับนานาชาติในอนาคต ทำให้บริการทางการแพทย์เกิดความมั่นใจ ทั้งในเรื่องของสุขภาพอนามัย เรื่องของความปลอดภัยในการท่องเที่ยว และจะเป็นชื่อเสียงให้กับจังหวัดสตูลได้อีกด้วย ทั้งนี้จะสามารถดำเนินการได้ทันทีในปีงบประมาณ 2565 นี้ อมรรัตน์ จันทร์พริ้ม สวท.สตูล รายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ radio.prd.go.th/satoon